สวัสดีครับ อยู่กับเราพี่หนุ่ย Family Campground วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่หนุ่ย
สวนยายเภาครับผมนครนายก
โอเค กับลานกางเต็นท์สวนยายเภานะครับ วันนี้โอกาสดีเลยจะมาลองทำวิธีการกาง Snowpeak Land Station Size M นะครับเหมือนเดิมเดี๋ยวพี่นุ้ยจะลองกางคนเดียว Land Station ของ Snow Peak เป็น shelter นะครับเป็นลักษณะเป็น shelter แล้วก็มี inner เกี่ยวเป็นห้องนอนด้านใน อุปกรณ์ของเขาที่จำเป็นคือต้องใช้อะไรบ้างครับพี่นุ้ย
มีเสาหลักๆ4ต้น
มีเสา 4 ต้น ซึ่งเราใช้ 4 ต้นนะครับ วันนี้เราใช้เสาของ Snow Peak เหมือนกัน ใช้ความยาว 2 เมตร 10 เป็นคู่หลัก
2ต้น 2ต้น
2 ต้นนะครับ แล้วก็ใช้ความยาว 2 เมตร 30 เป็นคู่รองหน้าหลังนะครับ
ทำไมถึง2เมตร30ครับ
2 เมตร 30 เพราะว่าเรามีท่อนต่อท่อนเล็ก 20 เซนขึ้นมานะครับ
ครับ
โอเค เริ่มเลยครับพี่นุ้ยไปเลย
โอเคครับ
ก็
โอเคได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้ว
ได้ทิศทางกำหนดทิศทางที่ต้องการแล้วนะครับ ก็นำเสา มาวางนะครับ
นี่ครับนี่คือคู่หลัก
นี่คือคู่หลักนะครับ คู่หลักขึ้นคู่หลักแบบนี้นะครับ2ต้นตู้ต้นนี้ก็คือ2เมตร10ที่บอกนะครับ เป็นเสา Snow Peak ท่อนละ70 3ต้นก็เป็น2เมตร10นะครับ ต่อไปพี่นุ้ยก็จะหยิบสมอบกเตรียม เห็นไหมครับว่ามันมีลักษณะที่เหมือนกันกับขึ้น tarp เลยเพียงแต่ผืนมันใหญ่แค่นั้นเองแต่จริงๆไม่ได้ยากอะไรนะครับ
อันนี้ผมจะเอาไว้แขวนเชือกใช่ครับ
แขวนเชือก นะครับพวกไฟเกี่ยวไฟราวอ่ะไฟราว
ถูกครับ
LED อ่ะนะครับ
โอเค
ใต้นั้นมันควรที่จะใส่ไอ้เจ้าตัวนี้ไปเลยนะครับกับหัวเสา
เสา
tarp นะครับ มันควรจะใส่ตรงนี้เข้าไปในคราวเดียวกันเลย โอเค อ่ะแล้วก็เป็นขั้นตอนการแกะเชือกนะครับ เชือกคู่หลัก เชือกนี้เขาก็จะทำมาให้เป็นเส้นคู่ให้อยู่แล้วนะครับ แกะกล่องมาก็เป็นแบบนี้เลย จริงๆการกางเต็นท์การกาง tarp เนี่ยผมว่ามัน ไม่ได้ยากอะไรหรอกทุกรุ่นทุกยี่ห้อแหละแต่เพียงแต่ว่ามันจะมีขั้นตอนของมันนิดนึงนะครับแล้วก็การเตรียมการอะไรพวกนี้ แล้วก็ใช้เวลา แค่ตรงนั้นนะครับแต่ถ้าความยากเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ พี่นุ้ยก็ตอกสมอ เดิมนะครับเชือกตัวนี้ ลักษณะก็คือ concept การขึ้นเสา tarp นะครับ คือเราวางแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็เชือก เป็น สามเหลี่ยมออกไปเนี่ยเป็นตัว V เห็นไหมครับเชือกที่วิ่งออกไปทำมุมกับเสา tarp
เรียบร้อยผมพร้อมขึ้นเสาแรกแล้วนะครับ
ประมาณ 30 องศานะครับโดยประมาณนะกะเอานะครับ แล้วก็เอาเชือกแขวนไฟ LED ไฟอะไรพวกนี้ของเขานะครับตัวนี้มีมาให้ในชุด Land Station นะครับอาจจะตรงนี้อาจจะต้องมุดนิดนึงนะครับ
ถูกครับ
สอดมาจนทะลุนะครับเห็นไหมครับแล้วเราก็เกี่ยว เชือกคู่ ปิดไว้ตัวนี้คือกันฝนนะครับกันน้ำฝน เสร็จตัวนี้ไปละพร้อมหนึ่งข้างนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับทำลักษณะ เดียวกัน นี้นุ้ยเตรียมเชือกเส้นคู่อยู่นะครับเป็นการขึ้น Land Station ในแบบฉบับของเรานะครับของ Family Campground นะครับซึ่ง อาจจะมีวิธีอื่นแต่ก็ผมว่าก็คล้ายๆกันแหละนะครับบางคนอาจจะมีทริคอาจจะมีเทคนิคที่ดีกว่าผมนะครับโอเค
ใส่รอ
นะครับใส่ตัวเกี่ยวเชือกในด้านในนะครับ แล้วก็สอดเสาจนมาโผล่ที่รูตาไก่ตัวนี้นะครับตอนนี้มันก็พร้อมที่จะขึ้นแล้วนี่พี่นุ้ยดันขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมครับจะมุดเข้าไปก็ได้หรือจะอยู่ข้างนอกก็ได้นะครับ ตั้งเสาได้แล้ว1ต้นนะครับ ลักษณะนี้แล้วก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่งตรงกันข้ามทำเหมือนกันเลย ขึ้นแล้ว อันนี้อาจจะต้องมุดเข้าไปด้านในนิดนึงนะครับเพราะว่ากันปลายเสาทับมันปักกับตัวผ้าเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วแค่นี้นี่ถือว่าสำเร็จไปเกิน 50% แล้วให้ดูรอบทิศทางเลยนะครับผม หลังจากที่เราขึ้นเสาคู่หลักได้แล้วนะครับเราก็มาตอกสมอชายของผ้า3มุมนะครับมันเป็นสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับดึงชายกลางก่อนเลยดึงตัวกลางก่อนนะครับ ดึงให้อยู่กึ่งกลางระหว่างเสา ปลายสมอที่เราตอกทั้งสองด้านนะครับ สมอตัวที่1นะครับมุมที่1ต่อไปครับมุมที่2ดึงออกมาครับดึงตอกยังไงก็คือดึงตามแนวของผ้านั่นเองดึงตามแนวที่เขาเย็บไว้อะผ้าที่เขาเย็บไว้นะครับ ครับตอกชายผ้าทั้ง3มุมตามที่เห็นนี้เลยแล้วก็ทำเหมือนกันอีก เช่นกันนะครับทำเหมือนกันอีกฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ดึงกลางก่อน นะครับดึงกลางตอกให้ตรงกลางระหว่างปลายเชือกที่เราตอกสมอ ลงดินไปนะครับขึ้น นะครับ ระหว่างกลาง นี้นะครับแล้วก็ มุมที่2มุมที่2เสร็จแล้วก็มุมที่3ตอนนี้
เหงื่อเข้าตาครับนิด
เราก็ขึ้นทรงหลักของมันได้แล้วผมถือว่านี่เป็นทรงหลักเลยนะ เรา จะแปลงกลางได้อีกหลายทรงเลย 4-5 ทรงเลยนะครับเท่าที่ผมเคยเห็นนะ ซึ่งอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้ที่ผมไม่รู้นะครับแต่
ใช่ขึ้นอยู่กับการใช้งาน
ขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ว่าหลักๆที่เรากางเราชอบกางเป็นแนวปีกผีเสื้อนะครับปีกผีเสื้อออกไปปีกเป็นซ้ายขวาเหมือนเป็นปีกแมลงปีกผีเสื้ออย่างเงี้ยนะครับถ้ามองจากมุมบนเนี่ย ประโยชน์ใช้สอยมันค่อนข้างเยอะมันเข้าออกได้2ทาง วันนี้เราจะขึ้นทรงนั้นก่อนนะครับเราจะขึ้นทรงนั้นก่อนตรงนี้คือพร้อมแล้วทรงนี้คือพร้อมแล้วพร้อมที่จะไปทรงต่อๆไปนะครับเรากางอย่างเงี้ยคือถือว่า พร้อมที่จะปรับเป็นทรงอื่นๆแล้วโอเคครับพี่นุ้ยไปต่อได้เลยครับ รูดซิปเปิดหน่อย เปิดขยายตรงนี้ไม่ได้เปิดผ้านะครับเป็นการขยายผ้า นะครับรูดซิปตัวนี้เป็นการขยาย มันปิดได้เก็บได้รูดเก็บรูดเปิดนะครับไม่ได้เปิดปิดตัวผ้านะเป็นการขยายให้ผืนผ้ามันมีความใหญ่ขึ้นนะครับโอเค แล้วก็ตรงกลางอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ใส่เสารองที่สูง2เมตร
2 เมตร 30 30
30ทำเหมือนกันเลยนะครับทำเหมือนกันเลย
ทำเหมือนคู่หลักเลยอ่ะ
ทำเหมือนคู่หลักเลยนะครับใช้เสาใช้เชือกเหมือนกันเป๊ะ
เพราะว่ามันต้องใช้เชือกคู่
เหมือนกันเลยนะครับแต่ตัวเสาจะต้องยาวกว่านิดนึงนะครับเพื่อให้มันเกิด รูปทรงที่สวยงามอ่ะนั่นเองนะครับตามรูปตัวรูปทรงของตัวที่เขาออกแบบไว้ดีไซน์ไว้แต่จะใช้ต่ำกว่าก็ได้นะคือการกางปิดเนาะ
ใช่
ใช่ไหมพี่หนุ่ยคือการกางปิดรับลมอะไรอย่างเงี้ยใช้เสาท่อน70
ใช่
80อะไรเมตรนิดๆก็ได้เมตร20อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ
ใช่ได้หมด อยู่ที่เราปรับเปลี่ยน
ได้หมดเลย ขึ้นอยู่กับเราปรับเปลี่ยนนะครับ
โอเค อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ตรงนี้ก็เห็นไหมครับ ขึ้นด้านหน้าแล้วผมจะเรียกว่าตรงนี้ว่าเป็นด้านหน้าแล้วกันนะ
ครับใช่
ขึ้นด้านหน้าแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ขึ้นด้านหลังนะครับพี่หนุ่ยหยิบเสาเท้าไปแล้ว
หยิบเชือกด้วย
ก็ยังมีเวลาพักดื่มเครื่องดื่มได้นะครับ
โอเค
ต่อไปด้านหลังเสาความสูงเดียวกันนะครับ เราใช้ความสูงเดียวกัน พร้อมขึ้น แทงปลายเสาเข้ารูตาไก่นะครับแล้วก็เกี่ยวเชือกคู่แล้วก็ดันเสาขึ้นแล้วก็มาปรับตัวเร่ง นะครับ ที่การคือจับเชือกคู่มาเลยนะ แบบที่พี่หนุ่ยจับเนี้ยนะครับไล่เชือกคู่ไล่ลงมาเพื่อให้มันไม่ล้มนะครับ แล้วก็เร่งแล้วก็ใช้ตัวเร่งปรับค่อยๆเร่งทีละข้าง
โอเค
ทีนี้ก็ไล่ตึงนะครับ ไล่ตึงแล้วก็มาเก็บชาย ทั้ง4
ชายทั้งสี่ก็หมายถึงตัวนี้เนาะ
ชายครับตรงนี้แหละผมเรียกว่าชายทั้ง4แต่ว่าตรงนี้มันจะรวบกันเนาะใช้เชือกแต่ก็ต้องใช้เชือก2เส้นนะครับ
โอเค ใช่ ใช่
ใช้เชือก2เส้นที่ชายที่1ชายที่2รวมกันเป็น1ชายนะครับแล้วก็อย่างเงี้ยอีก4มุมผมเรียก4ชาย
ที่เราก็ถือว่าเสร็จแล้วเนี่ย
ชายทั้ง4ด้านไม่ใช่ชาย4มีเกี้ยวนะ
<laughs> ไม่ใช่
โอเคชายทั้ง4ของตัวผ้านะครับของตัวเต็นท์ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเก็บ ชาย ทั้ง4นะครับไม่ใช่ชาย4มีเกี้ยวนะชายทั้ง 4 นะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ชายทั้ง4ของเราก็คือเราจะทำการรวบ2ชายเนี้ย นะครับ ชายนี้ กับชายนี้นะครับ ลงมา ตอกที่สมอบกจุดเดียวตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ ทำแบบนี้ทั้ง4มุม ครับ ดึงชายวิธีดึงชายทั้ง4มีเทคนิคไงครับพี่นุ้ยของเรา
ผมก็จะจับรวบอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงดูฝั่งนี้ให้ตึงถ้าฝั่งนี้ตึงปุ๊บฝั่งนี้หย่อนปุ๊บคุณก็ต้องหา balance เนี่ยครับ
เห็นไหมครับหา balance ของแนวตะเข็บผ้าเห็นไหมครับที่แนวตะเข็บผ้าที่เป็นซิปตัวนี้ที่เราเปิด นะครับคู่นี้ดึงมาแล้วก็รวบมาตอกที่สมอบกจุดเดียวนะครับ ไป นี่คือจุดที่2ชายที่2ต่อไปชายที่3เห็นไหมครับมามองด้านข้างด้านบนเนี่ยมันจะเป็นปีกผีเสื้อที่อย่างที่เราบอก
ฝั่งนู้น
เราเรียกกันเอาเองนะครับเหมาเอาเองเรียกเองแล้วกัน <laughs> ว่ามันปีกผีเสื้อ
<laughs>
<laughs> บางคนก็ได้ยินว่าอะไรนะมีปีกมังกรด้วย
ใช่บางคนก็เรียกปีกมังกร
ปีกมังกร ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะปีกมังกรเขาจะเปิดซิป ปีกมังกรก็จะเปิดซิปตัวนั้นออกนะครับแต่ของเรานี้เรียกว่าปีกผีเสื้อ
ปีกผีเสื้อ
ผีเสื้อกลางคืนป่ะ
ผีเสื้อกลางวันดีกว่า
กลางวันนะโอเค
กลางคืนเดี๋ยวราตรีมันก็จะนะ
กลางคืนมันเราไม่ได้เป็นผีเสื้อ
อ่า
กลาง
เราเป็นอะไรดีเรา
คืนเป็น
<laughs>
อะไรดีอะ แล้วแต่
แล้วแต่
<laughs> แนวตะเข็บของผ้าเนี่ยให้มันตึงทั้งคู่นะครับแล้วก็รวบมาตอกสมอบก จุดเดียวกันนั่นเอง แล้วก็ไปจุดสุดท้ายก็ถือว่า เสร็จสมบูรณ์
สำหรับทรงปีกผีเสื้อ
100% ในทรงนี้นะในทรงปีกผีเสื้อแบบฉบับของเรานะครับกางทรงอื่นอาจจะเร็วหรือช้ากว่านี้ก็แล้วแต่ แต่พูดตรงเราก็ยังไม่เคยกางทรงอื่นนะ เรากา
<laughs> อ๋อมี
<laughs> งแต่ทรงนี้แต่เพียงแต่ว่าเราปรับเสาหบเวลาเราเจอฝนสาดหนักๆและเจอลมแรงๆที่เมื่อปีก่อนนู้นเนาะที่เราไป
ใช่ใช่
ด็อกอินแล้วเราเจอพายุฝนที่แบบกระหน่ำแล้วลมหนาวลมแรงมากแล้วหนาว หนาวมากๆเราปิดเลย เราลดเสาต้นนี้นะครับเสาคู่รองเนี่ยปิดลงมาเลย
เราพลาดตัวเร่งว่ะหลุดรู
<laughs> นะครับ แล้วก็อยู่ในนี้ได้ อย่างอบอุ่น ก็มุมสุดท้ายชายสุดท้ายนะครับชาย4มีเกี้ยวชาย4หญิง2หญิง3 น้ำใส
หญิงสอง <laughs> ไม่ใช่ เออ
<laughs> เสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ
จบ
จบ โอเคครับแถมท้ายคลิป
<laughs>
ก็เป็น Inner Room
ไซส์ S
Size S for Land Station
ใช่ครับ
เหมือนเดิมเราได้มาจากไหนครับ
ร้านแคมป์แกลเลอรี่ครับผม
แคมป์แกลเลอรี่เหมือนเดิมนะครับเพิ่งไปเอามาเมื่อวันก่อนเลย unpack เลยนะ
unpack ครับ
ต้องบอกเลยว่าผิดถูกยังไง
ก็
ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยไม่เคยใช้ไม่เคยกางมาก่อนเลย
ไม่เคยกาง
<laughs> อ่ะพี่หนุ่ยลองดูดิ
เมนวลก็เอาออกไปด้วยเมื่อคืนนี้นั่งดูอยู่แล้วก็ไม่ได้หยิบใส่เข้ามา
มันก็หลักการมันคือเกี่ยวอ่ะมันก็คือเกี่ยว inner เป็นมุ้งแขวนเกี่ยวตามจุดของเขาแค่นั้นเองตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างครับพี่หนุ่ยดูดิ
ตัวนี้จากที่เห็นใน เขาเรียกอะไรอะ
manual
manual เนี่ย
มี ground sheet ด้วย
ground sheet นี่ตัวนี้น่าจะเป็น ground sheet จากลักษณะแล้วน่าจะเป็น ground sheet เดี๋ยวคืนนี้มันคือ inner ตัวนี้มันจะเกี่ยวได้สองฝั่งของ Land Stay นะครับ
ได้ทั้งซ้ายขวาเลยเพราะว่ามันเหมือนกัน
ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วแต่ครับ แต่ว่าคืนนี้นี่ผมจะนอนทางฝั่งนี้นะครับผมก็เลยขอเป็นทางด้านนี้
โอเค
เนาะประมาณนี้ตัวนี้น่าจะเป็น ground sheet มั้งนะถ้าให้เดา
ไม่น่าจะละมันใช่
ไม่แน่ใจเพราะผมก็ยังไม่เคยด้วย
<laughs> ผมว่าพี่นุ้ยหันด้านผิดครับ ด้านแหลมต้องเข้าไปตามมุมตามรูปของตัว
อ๋อ อ๋อใช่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  มีแถมอะไรมาบ้างเนี่ยสมอบก อ๋อมีให้สมอมาด้วย
สมอบกของ Snow Peak นี่เป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะ จริงนะมหัศจรรย์มากคือมันเล็กดูบอบบางมากแต่โคตรแข็ง
<laughs> ครับ
<laughs> ต้องบอกว่าโคตรแข็งนะ
โคตรแข็งใช่
จากที่เราใช้มานะ
ครับใช่เลย
ก่อนหน้าเรามี Landlock อยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเราไม่ค่อยกล้าใช้นะเราพูดจริงแต่พอเราได้ตอกดูเฮ้ย
ใช่
ปรากฏว่าเป็นไงพี่หนุ่ย
ก็
มันแข็งว่ะ
แข็งแรงนะ ผมถือว่าแข็งแรงเลย
<laughs> ไม่งออ่ะ
ใช่
ตัวเล็กๆดูแต่มันไม่งออ่ะ
ใช่ อันนี้น่าจะใช่แล้ว
ไม่น่าจะละมันใช่เลยนะครับ นะครับตัว ground เขาก็คือเข้ารูปอ่ะต้องบอกว่าเข้ารูปกับพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้ สามเหลี่ยมของเสาหลัก
ใช่ ครับ อ๋อ
ผมว่าเขาให้เกี่ยวกับ สมอนะพี่นุ้ยนะแต่ถ้าเราไม่เกี่ยวก็ได้เราก็ตอกของเราเองก็ได้ครับ
ก็สมอมีมาให้อ่ะ
ใช่เรามีสมอเราก็ตอกของเราได้ถูกต้อง
เนี่ย แต่ผมว่าผมจะไม่ไปเกี่ยวกับเสานอกเอ้ยไม่เกี่ยวกับสมอนอก ผมจะลองใช้สมอเขา
ครับ
ครับ
ลองตอกเลยขึ้น
ลองดูก่อน
นี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะครั้งแรกที่พี่นุ้ยจะนอนใต้
Land Stay
Land Station แต่จริงๆไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนอนมาหลายครั้งแล้วแต่นอน cot ธรรมดาไม่มีมุ้งไม่มีอะไรเลยอ่ะ พี่นุ้ยตอกเสาเอ้ยไม่ใช่ พี่นุ้ยตอกสมอบกนะครับตามจุดต่างๆของเขาเรียบร้อย
สมอ
สมอบกของ Snow Peak นะครับที่แถมมากับพวกเต็นท์นี่ ไม่ต้องกลัวนะครับตอกได้เลยแข็งแรง
ใช่
รับประกันนะครับรับประกันความแข็งแรง
โอเค เอ๊สวยดี
สวยงามสวยงามครับสวยงาม
อันนี้ผมยังไม่มิดละกันเผื่อมีตัว inner เขาเกี่ยว
ลองดูนะครับ ต่อ ground sheet เสร็จปู ground sheet แล้วกันเรียกว่าปู ground sheet เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็เอาตัว inner room เนี่ยนะครับตัวจุดแขวนหลักนะครับมีอยู่2แบบแบบที่1เลยคือให้เป็นรูตาไก่เป็นรูตาไก่ก็เสียบกับเสาทับไปเลย
ครับแบบที่สอง
เนาะ หรือถ้าอุ้ยเราขึ้นไปแล้วลืมว่ะเราไม่ได้เสียบตาไก่ มันมีเข็มขัดล็อกแบบนี้คลิปล็อกเข็มขัดได้ใช้ได้เหมือนกัน
<laughs> ผมขอลงนี้ก่อนนะพี่โรจน์
โอเคครับก็ ตัว inner room ของเขาก็ไม่น่าจะมีอะไรมากเนาะก็แค่เกี่ยวตามจุดมีตอกสมอนิดหน่อยนะครับตามมุม1 2 3 4 5 ตัวนะครับ ตอกสมอ5ตัวแล้วก็เป็นตัว ห้องนะครับ inner room ห้องนอนที่อยู่ที่ชาย ของเสาหลัก ที่เราขึ้นไว้ตามรูปที่เห็นเลยนะครับเมื่อคู่ก็มีงมกันนิดหน่อยเนื่องจากว่ามันคือครั้งแรกเนาะอาจจะดูเคอะเขินไม่นิดนึงดูยัง
ครับ
เดี๋ยวใช้ไป 2-3 ครั้งเดี๋ยวก็รู้
ใช่
ทริครู้เทคนิคอยู่ข้างหลังยังหย่อนๆอยู่นะพี่นุ้ยนะ
อ่าฮะอ่าฮะได้เดี๋ยวก็มีการปรับแก้ไขได้ครับไม่ใช่ปัญหาอะไร
โอเคแต่สรุปก็คือ เป็นมุ้งห้องนอนเล็กๆสำหรับ 1 คนสบาย
อันนี้เขาเรียกไซส์ S
ๆมันมีไซส์ L เนาะสำหรับ 3 คนแล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นไซส์
ใช่ใช่
S สำหรับ 1 คน ก็โอเคใครสนใจก็อย่างที่บอกครับไปลองดูได้ที่ Camp Gallery นะครับผมสำหรับ Land Station
คลิปนี้
คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Family Campground ของเราด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับวันนี้
Family Campground ครับผม ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ